ฝ่าบาท ต่อหน้านักข่าวเยอะมากฝ่าบาท ฝ่าบาทข้ามฟ้าเคียงเธอ
สวัสดีครับ ผมท่านชายคณิน ก็ขอฝากประสงค์นิกรชาวไทยทุกท่านนะครับ ฝากเข้าประเทศเอมารีพร้อมกันในวันที่ 3 พฤษภาคมนี้ พร้อมกันทางช่องวัน 31 HD และทาง iQIYI จบ <laughs> หมดแล้วครับ
ฝ่าบาท ต่อหน้านักข่าวเยอะมากฝ่าบาท ฝ่าบาทข้ามฟ้าเคียงเธอ
สวัสดีครับ ผมท่านชายคณิน ก็ขอฝากประสงค์นิกรชาวไทยทุกท่านนะครับ ฝากเข้าประเทศเอมารีพร้อมกันในวันที่ 3 พฤษภาคมนี้ พร้อมกันทางช่องวัน 31 HD และทาง iQIYI จบ <laughs> หมดแล้วครับ
ฝ่าบาท ต่อหน้านักข่าวเยอะมากฝ่าบาท ฝ่าบาทข้ามฟ้าเคียงเธอ
สวัสดีครับ ผมท่านชายคณิน ก็ขอฝากประสงค์นิกรชาวไทยทุกท่านนะครับ ฝากเข้าประเทศเอมารีพร้อมกันในวันที่ 3 พฤษภาคมนี้ พร้อมกันทางช่องวัน 31 HD และทาง iQIYI จบ <laughs> หมดแล้วครับ
Don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down. I say don't call me now, 'cause I'm better off without.